สวัสดีครับพบกับผม ที LA วันนี้ก็มีฟุตบอลมาฝากกัน หนึ่งคู่อีกเช่นเคยครับสำหรับสกอร์สูงครึ่งแรกบอลสดวันนี้ก็ วันนี้มีบอลเตะไม่เยอะนะครับก็ มีบอลคู่ใหญ่ประมาณสองคู่นะ ส่วนวันนี้คู่ที่จะมาเสนอเป็นศึกชิลีซุปเปอร์คัพครับ นิวเบอร์แดด ต่อครึ่งควบลูกนะ วันนี้ก็ ทั้งสองทีมนี้ก็ ถือว่า ออยู่ในลีก สูงสุดของชิลีนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นแข่งฟุตบอลโลกก็วันนี้ก็มีมาฝากเนาะสกอร์สูงครึ่งแรกสำหรับคู่นี้ก็ จากสถิติที่เราไปเช็คมาเนาะ ก็ ทั้งสองทีมนี้คือ พบกันมาแล้วสิบนัดหลังสุดนั้นมี การยิงกันแค่ลูกเดียวอยู่ สองนัด นะครับก็ ถือว่า สกอร์สูงเต็มเวลานั้น สูงไป หกเกมต่ำสี่แต่วันนี้ไม่ได้มา แนะนำให้เล่นสกอร์สูง เต็มเวลาให้เล่นสกอร์สูงครึ่งแรก ครึ่งควบลูกนะครับเพราะว่าสกอร์สูงครึ่งแรกในสิบนัดนี้ก็คือ สูงไปถึงแปดนัดต่ำแค่สองนัดครับโอกาสที่จะยิงครึ่งแรกหนึ่งลูกนั้น ถือว่าสูงมากๆครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคู่นี้ครับ ถือว่าเชื่อใจได้วันนี้ ยังไงแล้ววันนี้ผมก็ให้สกอร์สูงครึ่งแรกครับ Universidad ลีก ชิลีซุปเปอร์คัพ เตะตีห้าครับคู่นี้ครับให้เล่นสกอร์สูงครึ่งแรกครึ่งควบลูกนะครับย้ำนะครับสกอร์สูงครึ่งแรกครึ่งควบลูกให้เล่นบอลสดนะครับ ก็หลังจากจบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมมาวิเคราะห์ฟุตบอลในครั้งต่อๆไปขอบคุณครับ